ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้ชลทิพาพามาดูสวนมะยงชิดนะคะ ข้างหลังเนี่ยนะคะเป็นสวนมะยงชิดทั้งหมดเลยนะคะ ที่เนี่ยถือได้ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดพิจิตรนะคะมะยงชิดแล้วก็ส้มโอมะม่วงเนี่ยในพื้นที่จังหวัดพิจิตรจะขึ้นชื่อเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของสวนค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจิดค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์โนนอาจารย์สิทธิ์ค่ะค่ะวันนี้เรามาชมสวนของคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ บรรเจิดบัวพันธ์ครับ
เราอยู่บ้านอะไรพี่เจิด
บ้านไผ่ศรีรุนครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่ 91/1
ค่ะ
หมู่ 10 ตำบลท่าหลวง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ
ค่ะ อยู่บ้านไผ่ศรีรุนนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองพิจิตร
ครับผม
ค่ะ เป็นเจ้าของสวนที่นี่
ครับ
เราทำที่นี่ทั้งหมดกี่ไร่นี่พี่เจิด
ทั้งหมดมัน 20 ไร่ แต่ว่ามีมะยงชิดประมาณ 500 แล้วเป็นมะม่วงเป็นส้มครับ
อ่า โอ้แล้วที่สำคัญสวนนี้เป็นสวนคุณภาพแล้วเจ๋งมากเลยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับพี่เจิดว่าพี่เจิดมีเทคนิคในการดูแลยังไงนะคะ พี่เจิดก่อนที่เราจะคุยกับพี่น้องทางบ้านเราพาพี่น้องชมสวนไหมคะพี่
ครับผม
ไปค่ะ
ครับ
พี่เจิดเก็บผลผลิตไปกี่รอบแล้วคะ
ประมาณรอบนี้รอบที่ 3 ครับ
โอ้รอบที่สามเก็บอยู่ประมาณกี่รุ่นคะพี่กี่รอบเนี่ยพี่บอก
ครับ รุ่นติดไฟ รุ่นติดไฟไปหนึ่งรุ่น
อืม
แล้วมารุ่นปี แล้วมารุ่นปีอีกครับ
อืม
เป็นที่รุ่นที่ 3
รุ่นที่สามอืม
ครับปีนี้อากาศจะหนาวดีมันติดถึง 5 รุ่นนะครับ
โอ้ถ้าอากาศหนาวดีพี่เจิดบอกว่าจะติดถึงห้ารุ่น
ครับ เพราะว่ารุ่นครับ
ก็คือดกดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
พี่เจิดได้ติดไฟไหมเนี่ยพี่เจิด
ติดครับติดครับ
ติดไฟสปอตไลท์ตรงนี้มันใช้อุณหภูมิในการติดประมาณกี่องศาพี่เจิด
องศาถ้าเป็นมะยงชิดจะติดดีๆ ก็อยู่ประมาณไม่เกินสัก32 องศา
โอ้ไม่เกิน32องศา
ครับผม
ประมาณนั้นก็ร้อนเหมือนกันนะ
ครับร้อนแต่ว่าเรามีเทคนิคถ้าอากาศร้อนๆ35
อ๋อ
องศาเราจะใช้ airbrush วิ่งพ่นให้ละอองมันลงมาเพื่ออุณหภูมิมันจะลด
อ๋อ
ให้อุณหภูมิมันได้แล้วมันก็จะมีโอกาสติดครับผมครับผมเทคนิค
ให้มันพอเหมาะว่างั้นเถอะอ๋ออันนี้เป็นเทคนิคของพี่เจิดนะคะทีนี้พี่เจิดบอกว่าคือติดสปอตไลท์ทุกปีเลยใช่ไหมคะพี่
ครับ ติดมา 3 ปีแล้วครับ
ติด3 ปีก็ติดช่วงไหนคะพี่สปอตไลท์ที่เขาติดกันเนี่ย
ครับ ติดช่วงตุลาปลายตุลาครับ
ไม่ใช่ค่ะในการพัฒนาของต้นมะยงชิดนะคะพี่จะอยู่ระหว่างไหน
เดือนพฤศจิกา
เดือนพฤศจิกาคือก่อนจะออกดอกใช่ไหมคะ
ครับผม
ประมาณเดือนพฤศจิกาพี่เจิดก็จะติดอย่างต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะพี่จะติดประมาณกี่ หลอด
สองหลอดถึง 3 หลอดครับ
2 ถึง 3 หลอดนะคะ
ครับเพื่อให้มันแจ้ง
อืม
ไปกระตุกดอกมันเพื่อจะให้มันเปิดตาดอก
อ๋อ
ให้มันแสงสว่างแจ้งๆสปอตไลท์เราจะติดประมาณ
ค่ะ
3 ดวงเป็นหลอด
ค่ะ
LED
อืม
18 วัตต์ ถ้าต้นใหญ่ๆ เราจะติดประมาณ 3 หลอด
ค่ะ
แล้วแต่ว่าทรงพุ่มเล็กทรงพุ่มใหญ่
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าทรงพุ่มต้องให้เพลาๆหน่อย
ค่ะ
แต่งให้เพลาๆครับผม
มะพร้าวก็คือประมาณเนี้ยค่ะไม่รกทึบนะคะตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของพวก
ครับผม
แมลงศัตรูพืชพวกเพลี้ยไฟไรแดงพวกเนี้ยค่ะหนอนต่างๆดูแลง่ายด้วยแล้วก็
ครับผม ครับแล้วเราจะฉีดยาง่าย ครับดูแลง่าย
ป้องกันในเรื่องของแมลงด้วยนะพี่เจิด
ครับผมครับผม
แล้วผลงานของพี่เจิดที่นี่ค่อนข้างดีมากในผลงานอาจารย์สิทธิ์นี่ค่ะผิวเนียนกิ๊กเลยแล้วก็ไม่มีการระบาดของ แมลง
เราจะดูแลเป็นพิเศษระหว่างลูกทำลูกให้ใหญ่ผิวให้สวย
นะคะ นี่ทำลูกให้ใหญ่ใหญ่แบบนี้เลย
ครับ มันเทคนิคครับแม่ค้าจะชอบมาก
ลูกนี่ ประมาณเท่าไหร่นี่ลูกหนึ่งประมาณกี่ขีดพี่เจิด
ลูกละ1 ขีดนะครับ
หนึ่งขีดเหมือนกันอันนี้ก็ใหญ่นะคะ
ที่เบอร์สวยๆ
อาจารย์ดูนะ
ครับใหญ่
ครับ
นี่ก็ใหญ่นี่ เนี่ยค่ะ ลูกเนี่ยพี่เจิดบอกว่า1 ขีดก็ถือว่ามันใหญ่มากจริงๆแล้วที่สำคัญสวย นะคะ ที่เป็นจุดเนี่ยเป็นจุดน้ำตาลเดี๋ยวพี่เจิดที่พี่เจิดบอกว่าน้ำตาลแสดงว่ามีความหวาน
ครับน้ำตาลน้ำตาล ครับน้ำตาล ครับผม
เดี๋ยวเราพาพี่น้องไปดูต้นอื่นกับพี่แหลมพี่เจิดมาไปดูค่ะ
ครับผม
ค่ะเรามาดูผลงานนะคะ ผลงานของสวนของพี่เจิดนี่แหละนะคะ วันนี้มีการคัดไซส์นะพี่เจิด
ครับผม
เยอะเลยนะคะ อันนี้คือบางส่วนเท่านั้นเองที่ดูในวันนี้นะคะ มันสวยมากเลยนะคะเนี่ยที่พี่เจิดบอกว่าลูกประมาณขีด
ครับผม
เนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ลังนี้กี่กิโลเนี่ยพี่เจิด
ลังนี้20 โลครับผม
ลังละ20 โลนะคะ
ครับผม
แล้วทีนี้มาดูว่าผลงานตรงนี้เจ๋งๆแบบนี้นะคะ ที่พี่เจิดได้ผลิตผลงานมาให้พี่น้องได้ชมกันตรงนี้นะคะพี่เจิดบอกว่า500 ต้น
ครับ500 ต้น
500 ต้นเก็บไปแล้ว3 รุ่น
ครับผม
3 รุ่นตอนนั้นราคาดีไหมคะพี่
เก็บรุ่นแรกก็260 บาท
260 บาท
ครับผมแล้วก็มารุ่นสองก็220
ค่ะ โอ้โห
180 ครับผม
โอ้โห
แล้วก็
ราคาดีมาก
ครับผมแล้วก็มา100ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆครับผม
ลงมาเรื่อยๆแต่ถึงจะลงยังไงนะคะสวนนี้ดกมาก
ครับ
ค่ะถึงลงยังไงราคาก็ยังสวยอยู่พูดถึงว่าถ้าเปรียบเทียบกับพืชอย่างอื่นนะคะอาจารย์นนท์ประมาณนั้น
ครับ ครับผม
ครับใช่ใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้พี่เจิดคะก็ต้องขออนุญาตถามพี่เจิดเลยแหละว่าเก็บไป3 รุ่นเนี่ย ได้ไปเท่าไหร่กระซิบสักหน่อยไหม
อ๋อได้ไป1,100,000 กว่าแล้วครับ
โอ้โห แล้วยังเหลือเก็บอีกเยอะ
ครับผม
คิดว่าประมาณอีกกี่รุ่นจะเก็บหมดเนี่ยพี่เจิด
อีก2 รุ่นครับ
อีก2 รุ่นก็หมด
น่าจะถึงเมษาเลย
ประมาณโอ้ถึงเมษายาว
อ๋อยาวเลย
ครับผม
ไปเลย
ครับ
ครับผม
ค่ะทีนี้พี่เจิดค่ะในจำนวน500 ต้นเนี่ยคาดว่าเดือนนี้จะ พิชิตไปเท่าไหร่
น่าอยู่ประมาณสัก1.3 ล้านครับ 1.3 ล้านน่าได้แน่นอน
1.3 ล้าน พูดง่ายๆคือหลักล้านโอ้โหพี่น้องคะทำมะยงชิด500 ต้น
ครับ
500 ต้นมีรายได้เป็นหลักล้านทีนี้ทางพี่เจิดนะคะพี่เจิด ก่อนที่เราจะจากพี่น้องทางบ้านมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องทางบ้านที่ทำมะยงชิดไหมคะพี่บางคนไม่ได้ดีอย่างนี้เลยนะคะแต่บางคนก็ดีนั่นแหละนะคะ
มันต้องเตรียมตัวก่อนที่ว่าจะเข้าผลผลิตนะครับเตรียมตัวตั้งแต่เมษามีนาเมษาไปเลย
จ้ะ คำว่าเตรียมตัวก็คือเตรียมต้
เตรียมต้นให้พร้อมสมบูรณ์ที่สุด
นดูแล ค่ะเตรียมต้นดูแลให้ดีก็จะได้ผลงานดีๆแบบนี้
ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจอยากจะสั่งซื้อผลงานของพี่หรืออาจจะมาโทรถามเทคนิคต่างๆมีเบอร์ไหมคะพี่
นี่ครับ
ค่ะ
0951021361ครับผม
ค่ะพี่เจิดนะคะเจ้าของสวนนะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะผลงานดีๆแบบนี้เราก็เอามาฝากพี่น้องนะคะเป็นประจำเลยนะคะต้องขอบคุณพี่เจิดนะคะเจ้าของสวนขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดงานดีๆของเราค่ะวันนี้เราทั้ง4คนต้องลาพี่น้องเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ